จะผ่านผู้ชายร้อยพัน ทุกวันนี้ผมร้อยพันอยู่แล้วพี่
เหลืออีกท่านหนึ่งนะคะคุณโน้ตคุณบอยคะ
ฮะ ผู้เสียสละ
แต่คนเฉลยอยู่ตรงนี้นะคะคุณยอดรักต้องบอกแล้วล่ะค่ะว่าเพลงของคุณสายัณห์เพลงไหนที่ประทับใจและอยากจะนำมาร้องมากที่สุดคะ
ก็เพลงถึงชั่วก็รักครับ
ถึงชั่วก็รักครับ
ทำไมล่ะคะทำไมถึงเลือกเพลงนี้คะ
จริงๆแล้วก็สายัณห์เขาร้องไว้เพราะทุกทั้งทั้งสองเพลงนะฮะอย่างผู้เสียสละนี่ก็เป็นผู้ชายที่ใจดี
อ่าฮะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยแต่ว่าถึงชั่วก็รักผมชอบเนื้อเพลงเขาด้วยนะฮะชอบเนื้อเพลงเขาที่ผู้หญิงบางคนอาจจะไม่ได้ชั่วด้วยด้วยด้วย
อืม
เขาเรียกอะไร
ด้วยด้วยด้วยสันดานด้วยธรรมชาติ
ด้วยธรรมชาติอ่า
<laughs> ผมจะพูดไม่กล้าพูดนะฮะ
ชั่วด้วยความจำเป็น
ครับจำเป็นเพราะว่าอาจจะมีครอบครัวที่ลำบากยากครับจำเป็นเพราะว่าอาจจะมีครอบครัวที่ลำบากยากแค้นเลยต้องมาขายเนื้อขายตัวอะไร
แล้วเพลงนี้ต้องยกเครดิตการประพันธ์เพลงให้กับอาจารย์ธินกรทิพมาศนะครับแต่งไว้ได้อมตะมากอาจารย์ธินกรฟังอยู่ผมพูดถึงแล้วนะครับคิดถึงท่านเหมือนกันครับ
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์ธินกรคุณยอดรักนำโชคให้นะคะคุณเหยินของเรารับไปสิบคะแนนค่ะ